การรบที่คาบสมุทรบาตานของฟิลิปปินส์นั้นนะครับที่เกิดขึ้นในระหว่างวันที่ เจ็ด มกราคม ถึง เก้า เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองกำลังดำเนินอยู่ ซึ่งเป็นการต่อสู้ระหว่างกองทัพสหรัฐที่นำโดยนายพลดักลาสแมคอาเธอร์ที่มีทหารทั้งหมด เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย นาย ซึ่งพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับทหารญี่ปุ่นที่มีกำลังประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน นาย ภายใต้การบังคับบัญชาของพลโทมาซาฮารุฮอมมา การนำมาซึ่งการรบที่คาบสมุทรบาตานในฟิลิปปินส์นั้นนะครับ สาเหตุก็อย่างที่เราได้พูดในหลายคลิปก่อนหน้าครับ อย่างเช่นในคลิปยุทธการอิโวจิมาและคลิปสมรภูมิโอกินาวาศึกเคาะประตูบ้านญี่ปุ่นที่ว่าจากการที่ญี่ปุ่นในช่วงเวลานั้นพวกเขาได้บุกตะลุยไปทั่วทั้งเอเชีย โดยญี่ปุ่นมีแนวคิดที่ว่าชนชาติเอเชียไม่ควรตกเป็นอาณานิคมของชนชาติตะวันตก แต่ถ้าจะต้องตกเป็นอาณานิคมก็ควรจะเป็นชาติเอเชียด้วยกันเอง ซึ่งญี่ปุ่นมีแผนที่จะสร้างชาติเอเชียในแบบที่เรียกกันว่าวงไพบูลย์มหาเอเชียบูรพา ขยายความให้เข้าใจง่ายๆก็คือเป็นความพยายามของญี่ปุ่นที่จะรวบรวมทุกชาติในเอเชีย เพื่อสร้างความเข้มแข็งเป็นแนวป้องกันให้กับทุกชาติในเอเชียเพื่อที่จะมีอิสรภาพที่จะหลุดพ้นจากการครอบงำของชาติมหาอำนาจตะวันตก ซึ่งในแผนนี้ของญี่ปุ่นนั้นนะครับ ก็มีฟิลิปปินส์อยู่ด้วย แต่ฟิลิปปินส์ในช่วงเวลานั้นคืออาณานิคมของสหรัฐนะครับ หลังจากการที่ญี่ปุ่นเปิดการโจมตีใส่เพิร์ลฮาร์เบอร์เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด กองทัพอากาศแห่งจักรวรรดิญี่ปุ่นนะครับ ก็ได้เริ่มเปิดการโจมตีใส่กองกำลังของสหรัฐในฟิลิปปินส์ นอกจากนี้กำลังทางเรือและทางบกของญี่ปุ่นก็ได้เปิดฉากบุกเข้าสู่ฟิลิปปินส์เช่นกัน นอกจากฟิลิปปินส์แล้วนะครับในเอเชียส่วนอื่นๆทหารญี่ปุ่นก็ได้บุกโจมตีทั้งในฮ่องกงและเกาะเวกสำหรับในฟิลิปปินส์นั้นนะครับนายพลดักลาสแม็กอาเธอร์ผู้บัญชาการกองทัพสหรัฐในตะวันออกไกลก็จำเป็นต้องรีบเตรียมการอย่างเร่งด่วนเพื่อปกป้องหมู่เกาะฟิลิปปินส์จากการรุกรานของญี่ปุ่นที่เกิดขึ้นซึ่งรวมถึงการเรียกระดมหน่วยกำลังพลสำรองของฟิลิปปินส์จำนวนมากแม้ว่าในตอนแรกนะครับนายพลแม็กอาเธอร์พยายามที่จะปกป้องเกาะลูซอนทั้งหมดก็ตามแต่การบุกมาอย่างรวดเร็วของญี่ปุ่นทำให้สถานการณ์เข้าขั้นไม่ดีเขาจึงได้มีคำสั่งให้พวกเขาถอนทหารไปยังพื้นที่ที่มีการป้องกันที่ดีกว่าคือบริเวณคาบสมุทรบาตานซึ่งอยู่ทางตะวันตกของกรุงมะนิลาและที่นี่แหละครับที่ทหารสหรัฐรวมถึงทหารชาวฟิลิปปินส์จะต้องต่อสู้และตั้งรับการบุกของกองทัพญี่ปุ่นจนกว่ากองทัพสหรัฐจะส่งกำลังเสริมมาช่วยแต่เนื่องจากเหตุการณ์ที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ถูกโจมตีนะครับทำให้ดูไม่มีความเป็นไปได้เลยครับที่พวกเขาจะได้รับกำลังเสริมมาช่วยในช่วงเวลานั้นสำหรับบริเวณคาบสมุทรบาทานนั้นนะครับลักษณะภูมิประเทศจะมียอดเขาที่ยาวเหนือจรดใต้เป็นภูเขาตามแนวยาวโดยมีภูเขานาติปทางตอนเหนือและเทือกเขามาริวิเลสทางตอนใต้บริเวณที่ราบลุ่มของคาบสมุทรนั้นนะครับเป็นพื้นที่ป่าทึบไปจนถึงหน้าผาที่มองเห็นทะเลได้จากทางตะวันตกและมีชายหาดทางตะวันออกเลียบอ่าวมะนิลาด้วยลักษณะของภูมิประเทศในบริเวณนั้นนะครับที่ที่เหมาะจะเป็นท่าเรือตามลักษณะของธรรมชาติจะมีเพียงแห่งเดียวก็คือท่าเรือมาริวิเลสที่ปลายด้านใต้ของคาบสมุทรบาตานในขณะที่ทหารของสหรัฐนะครับกำลังเตรียมการที่จะประจำตำแหน่งในการป้องกันคาบสมุทรบาตานสำหรับแผนการป้องกันคาบสมุทรบาตานของสหรัฐมีรายละเอียดดังนี้ครับอันดับแรกนะครับกองพลที่หนึ่งของนายพลเวนไรจะประจำอยู่ทางตะวันตกของคาบสมุทรบาตานส่วนกองพลที่สองของนายพลพาร์เคอร์จะประจำอยู่ทางตะวันออกเนื่องจากพื้นที่ที่ทอดยาวจากมอลบันไปทางตะวันออกถึงอาบูเคเป็นพื้นที่เปิดโล่งจะเป็นปัจจัยช่วยทำให้แนวรบมีความแข็งแกร่งขึ้นในขั้นต้นผู้บัญชาการกองพลทั้งสองได้ยึดแนวรบไว้ที่ภูเขานาติปถึงแม้ว่าภูมิประเทศบริเวณนั้นจะขรุขระจากลักษณะของภูเขาแต่ข้อดีก็คือเวลาเกิดการสู้รบขึ้นกำลังทั้งสองฝ่ายจะมีโอกาสยากมากที่จะเกิดการต่อสู้แบบประชิดกันซึ่งจะทำให้ช่องโหว่ของแนวรบของสหรัฐก็จะน้อยลงไปด้วยทำให้พวกเขาสามารถทำการรบได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นสำหรับการเปิดการโจมตีของฝ่ายญี่ปุ่นนะครับแม้ว่าทหารของนายพลแม็กอาเธอร์จะได้รับการสนับสนุนจากหน่วยปืนใหญ่ที่มีเป็นจำนวนมากจากแนวหลังแต่ด้วยสถานการณ์จากแนวรบบวกกับปัจจัยอื่นๆที่ไม่แน่นอนนะครับเพราะการบุกมาอย่างรวดเร็วของญี่ปุ่นทำให้สหรัฐต้องถูกตัดขาดการส่งเสบียงซึ่งในตอนนั้นจำนวนทหารและพลเรือนที่หนีอพยพภัยสงครามเข้ามาในคาบสมุทรบาตานก็มีจำนวนมากเกินกว่าที่คาดการไว้มากในขณะที่พลโทมาซาฮารุฮอมมา ก็กำลังวางแผนเตรียมโจมตีคาบสมุทรบาตาน ฝ่ายสหรัฐที่นำโดยนายพลดักลาสแม็กอาเธอร์ก็ได้พยายามติดต่อกลับไปยังสหรัฐในกรุงวอชิงตันดีซีอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อขอกำลังเสริมให้มาช่วย จนพอถึงวันที่ เก้า มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ทหารญี่ปุ่นที่นำโดยพลโทอากิระนาราได้เปิดการโจมตีใส่คาบสมุทรบาตาน เมื่อทหารญี่ปุ่นรุกเข้าสู่แนวรบของนายพลพาร์เคอร์ทำให้แนวรบนี้ต้องทนต่อการโจมตีอย่างหนักนานติดต่อกันเป็นเวลา ห้า วันจากการบุกของทหารญี่ปุ่นพอถึงวันที่ สิบห้า แนวรบของนายพลปาร์เกอร์ซึ่งเป็นหน่วยที่มีทหารกำลังพลสำรองที่ระดมมาก็ได้วิทยุขอความช่วยเหลือจากนายพลแม็กอาเธอร์ นายพลแม็กอาเธอร์ก็ได้นำกองพลที่ สามสิบเอ็ด ที่เป็นทหารชาวฟิลิปปินส์เข้าสู่แนวรบที่กองพลที่สองรับผิดชอบโดยทันที พอวันรุ่งขึ้นครับทหารที่แนวรบของนายพลปาร์เกอร์ได้พยายามตีโต้กลับทหารญี่ปุ่นที่บุกเข้ามา ในขั้นต้นครับพวกเขาสามารถตีผลักทหารญี่ปุ่นกลับไปได้ แต่ภายหลังพวกเขาก็ถูกทหารญี่ปุ่นดันกลับจนในที่สุดแนวรบของพวกเขาก็แตก ทำให้ทหารญี่ปุ่นสามารถรุกเข้ามาถึงแนวรบของกองพลนาวิกโยธินที่สอง เมื่อถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ทหารที่ถอยมาจากแนวรบของนายพลปาร์เกอร์ก็พยายามที่จะโจมตีเพื่อยึดแนวรบที่แตกในวันก่อนคืน พวกเขาทำการโจมตีอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา ห้า วันจนสามารถยึดพื้นที่แนวรบที่แตกไปก่อนหน้ากลับคืนมาได้ จากความสำเร็จในครั้งนี้นะครับทำให้ฝ่ายญี่ปุ่นต้องระงับการโจมตีทางอากาศและปืนใหญ่ เพราะเดี๋ยวจะยิงโดนฝ่ายเดียวกัน ในเบื้องต้นทหารญี่ปุ่นได้รับคำสั่งให้กองพลที่สองของตนถอยกลับมาก่อน พอถึงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ทหารสหรัฐที่ประจำอยู่ตามแนวรบปีกซ้ายของนายพลพาร์เคอร์ต้องตกอยู่ภายใต้การถูกบุกโจมตีแบบโหมกระหน่ำจากทหารญี่ปุ่น ในขณะที่ทหารญี่ปุ่นพยายามเคลื่อนกำลังผ่านภูมิประเทศที่ขรุขระของภูเขานาติป ในคืนนั้นนายพลพาร์เกอร์ได้รับคำสั่งให้ทิ้งแนวรบที่เพิ่งยึดคืนได้แล้วถอยไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของคาบสมุทรบาตาน เพื่อไปรวมกำลังกับกองทหารของนายพลเวนไรทำให้ทหารของนายพลเวนไรมีกำลังเพิ่มและมีขวัญกำลังใจเมื่อต้องไปต่อสู้กับทหารญี่ปุ่นที่นำโดยพลตรีนาโอกิคิมุระที่มีจำนวนมหาศาลที่บุกเข้ามาจนถึงวันที่ สิบเก้า มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง สถานการณ์การรบก็เปลี่ยนไปเนื่องจากทหารญี่ปุ่นได้ทำการแทรกซึมไปยังหลังแนวรบของกองพลที่หนึ่งของสหรัฐทหารญี่ปุ่นได้ทำการโจมตีและตัดเสบียงกระสุนที่ลำเลียงไปให้กับทหารสหรัฐในแนวหน้า ทหารสหรัฐได้พยายามกำจัดทหารที่แทรกซึมเข้ามานี้ในที่สุดก็ไม่เป็นผลครับ จนฝ่ายสหรัฐต้องมีคำสั่งให้พวกเขาถอนกำลังออกมาจากบริเวณนั้น ซึ่งในการถอนกำลังในครั้งนี้นะครับทำให้ฝ่ายสหรัฐต้องสูญเสียปืนใหญ่ซึ่งเป็นจำนวนส่วนใหญ่ไปด้วย ถือว่าไม่ใช่ข่าวดีเลยนะครับจากการออกคำสั่งให้ถอยทำให้ฝ่ายสหรัฐต้องเสียแนวรบที่อาบูเคและเมาบานสิ่งที่สหรัฐต้องรีบทำต่อจากนี้ก็คือพวกเขาต้องรีบจัดแนวรบใหม่ โดยจะตั้งแนวรบจากบาแกสไปยังออริออน พอถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม หนึ่งพันเเก้าร้อยสี่สิบสอง แนวรบใหม่ที่พวกเขาสร้างขึ้นมีขนาดแนวที่สั้นกว่าแนวรบก่อนหน้าและถูกบังด้วยภูเขาซามัสซึ่งทำให้ฝ่ายสหรัฐมีพื้นที่สูงไว้สำหรับสังเกตการและมองเห็นพื้นที่แนวหน้าทั้งหมดแต่ถึงแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าฝ่ายญี่ปุ่นก็ตามนะครับทหารสหรัฐภายใต้การนำของนายพลแม็กอาเธอร์ก็ยังต้องประสบกับปัญหาขาดแคลนเจ้าหน้าที่ที่มีความสามารถและบวกกับกำลังสำรองที่มีน้อยในขณะที่การต่อสู้กับญี่ปุ่นญี่ปุ่นได้โหมกระหน่ำการบุกโจมตีเข้ามาจากทางเหนือและนายพลคิมุระได้ส่งกำลังทหารไปยกพลขึ้นบกทางชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของคาบสมุทรบาตานและขึ้นฝั่งที่จุดคุยนาอวนและลองโกสกายาในคืนวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เมื่อทหารญี่ปุ่นกำลังจะยกพลขึ้นบกก็ถูกทหารสหรัฐยิงสกัดไว้แต่ฝ่ายญี่ปุ่นก็ไม่ได้พลาดท่าซะทีเดียวจากการถูกยิงสกัดการบุกในครั้งนี้นะครับพลโทซูซูมุโมริโอกะซึ่งเข้ามาบัญชาการต่อจากนายพลคิมุระเขาได้ส่งกำลังเสริมไปยังคุยนาอวนในคืนวันที่ ยี่สิบหก มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ทำให้ทหารญี่ปุ่นที่ยกพลขึ้นบกสามารถทำการรบต่อได้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นายพลเวนไรได้พยายามกำจัดภัยคุกคามจากการยกพลขึ้นบกของญี่ปุ่นที่ลองโกสกายาและควีนส์อวนโดยได้เน้นการป้องกันไปที่แคนเนสพอยต์แต่ก็ไม่สามารถขับไล่ทหารญี่ปุ่นออกไปได้จนถึงวันที่ สิบสาม มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ในขณะที่การต่อสู้ดำเนินอยู่นายพลโมริโอกะและนายพลอากิระนารายังคงสั่งให้โจมตีไปยังแนวรบด้านหลังของสหรัฐและนอกจากนี้ก็ได้ทำการโจมตีใส่กองทหารของนายพลปาร์เกอร์ด้วยทำให้เกิดการสู้รบกันอย่างหนักระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง จนในที่สุดนะครับทหารญี่ปุ่นก็สามารถตีฝ่าแนวรบของนายพลเวนไรเข้ามาได้นายพลเวนไรจึงได้มีคำสั่งให้หาทางสกัดทหารญี่ปุ่นที่ตีฝ่าเข้ามาได้นี้ให้เร็วที่สุดพอถึงวันที่ สิบห้า มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ขณะที่นายพลเวนไรกำลังรับมือกับภัยคุกคามจากการบุกของทหารญี่ปุ่นภายใต้การนำของพลโทมาซาฮารุฮอมมาถึงแม้ว่าสหรัฐจะประสบความสำเร็จจากการหยุดการรุกของญี่ปุ่นไว้ได้และมีขวัญกำลังใจที่ดีขึ้นแต่ความจริงก็คือพวกเขายังประสบปัญหาขาดแคลนเสบียงและด้วยสถานการณ์ที่ญี่ปุ่นยังเป็นต่อพวกเขาอยู่หากดูภาพรวมแล้วนะครับก็ยังไม่ค่อยดีนักและยังไม่มีอะไรการันตีได้ว่าพวกเขาจะรอดจากสงครามในครั้งนี้ถึงแม้ว่าญี่ปุ่นจะถอยไปเพื่อรอกำลังเสริมเตรียมทำการบุกในครั้งต่อไปในเดือนกุมภาพันธ์ครับประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดีรูสเวลต์ของสหรัฐเริ่มเชื่อแล้วว่ากำลังทหารของสหรัฐในฟิลิปปินส์อาจไม่รอดจากการบุกของญี่ปุ่นแน่ๆและกลับกันเขาก็ไม่ต้องการที่จะเสียผู้บังคับบัญชาที่มีทักษะและมีความโดดเด่นอย่างนายพลแม็กอาเธอร์เขาจึงได้ออกคำสั่งให้นายพลแม็กอาเธอร์หลบหนีไปยังออสเตรเลียทำให้นายพลแม็กอาเธอร์ต้องปฏิบัติตามอย่างไม่เต็มใจเมื่อถึงวันที่ สิบสอง มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นายพลแม็กอาเธอร์ได้ออกเดินทางอย่างลับๆไปยังเกาะมินดาเนาโดยทางเรือก่อนบินไปออสเตรเลียด้วยเครื่องบิน บี สิบเจ็ด Flying Fortress แต่ก่อนการจากไปของนายพลแม็กอาเธอร์นั้นนะครับนายพลแม็กอาเธอร์ได้พูดไว้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมก็จะกลับมา การหลบหนีไปของนายพลแม็กอาเธอร์ทำให้นายพลเวนไรต้องขึ้นเป็นผู้บัญชาการกองทัพสหรัฐในฟิลิปปินส์แทนเมื่อถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ครับ ทั้งทหารชาวฟิลิปปินส์และสหรัฐของนายพลเวนไรการต่อสู้ในฤดูใบไม้ร่วงณคาบสมุทรบาตานในบริเวณทางเหนือของคาบสมุทรฝ่ายญี่ปุ่นภายใต้การนำของพลโทมาซาฮารุฮอมมาได้ใช้เวลาในเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมเขาได้ปรับปรุงและเสริมกำลังและได้เริ่มทำการทิ้งระเบิดรวมถึงยิงปืนใหญ่ไปที่หน่วยทหารของชาวฟิลิปปินส์และสหรัฐอย่างหนักเมื่อถึงวันที่ สาม เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ฝ่ายญี่ปุ่นได้ใช้ปืนใหญ่ในการยิงปูพรมเข้าใส่แนวรบของสหรัฐ ซึ่งต่อมาในวันนั้นนะครับพลโทมาซารุฮอมมาได้สั่งโจมตีไปที่ตำแหน่งกองพลที่ สี่สิบเอ็ด อย่างหนักซึ่งเป็นหน่วยทหารส่วนหนึ่งของกองพลนาวิกโยธินที่สองทำให้กองพลที่ สี่สิบเอ็ด ถูกทำลายจากการทิ้งระเบิดและปืนใหญ่ของฝ่ายญี่ปุ่นมีเพียงการต่อต้านเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับในตอนที่ทหารญี่ปุ่นรุกเข้าไปชัยชนะในครั้งนี้นะครับเกิดจากการที่พลโทมาซาฮารุฮอมมาได้ประเมินกำลังและวางแผนอย่างรอบคอบและค่อยๆก้าวไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังสองวันต่อมาครับนายพลปาร์เกอร์ได้ทำการต่อสู้อย่างสุดความสามารถเพื่อกอบกู้ผลกระทบจากการที่กองพล สี่สิบเอ็ด ถูกตีแตกและพยายามตีโต้ไปทางเหนือในทางที่ทหารญี่ปุ่นของนายพลมาซาฮารุฮอมมาบุกเข้ามาในขณะที่กองนาวิกโยธินที่สองเริ่มถูกญี่ปุ่นบุกล้อมจนต้องถอยกลับออกมาในคืนวันที่ แปด มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ในวันนั้นเมื่อสถานการณ์เริ่มสิ้นหวังทหารสหรัฐจึงจำต้องเจรจากับทหารญี่ปุ่นเพื่อหารือถึงข้อตกลงในการยอมจำนนและในที่สุดครับทหารสหรัฐก็จำต้องเข้ายอมจำนนต่อกองทัพญี่ปุ่นในที่สุดนะครับในขั้นต้นทหารอเมริกันและทหารชาวฟิลิปปินส์เสียชีวิต หนึ่งหมื่น นายบาดเจ็บ สองหมื่น นายในขณะที่ทหารญี่ปุ่นเสียชีวิตประมาณ เจ็ดพัน นายและบาดเจ็บ หนึ่งหมื่นสองพัน นายนอกจากจำนวนผู้เสียชีวิตแล้วนะครับทหารอเมริกันต้องตกเป็นเชลยถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นายและทหารชาวฟิลิปปินส์อีก หกหมื่นสามพัน นายที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากบาดแผลจากการสู้รบโรคภัยไข้เจ็บและภาวะทุพโภชนาการเชลยศึกเหล่านี้นะครับถูกบังคับให้เดินเท้าไปยังทางเหนือที่ที่ค่ายเชลยศึกตั้งอยู่ที่เป็นที่รู้จักกันในชื่อว่าบาทานเดสมาร์คเชลยศึกจะถูกเฆี่ยนหรือแทงด้วยดาบปลายปืนหากล้มลงหรือเดินไม่ได้การเดินในครั้งนี้นะครับมีเชลยศึกเสียชีวิตระหว่างเดินไปหลายพันคนก่อนที่จะถึงค่ายเชลยศึกเสียอีกจนหลังสงครามโลกครั้งที่สองจบลงนะครับด้วยความพ่ายแพ้ของจักรวรรดิญี่ปุ่นพลโทมาซาฮารุฮอมาก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานก่ออาชญากรรมสงครามที่เกี่ยวข้องกับการเดินขบวนมรณะนี้และได้ถูกประหารชีวิตเมื่อวันที่ สาม เมษายน หนึ่งพันเเก้าร้อยสี่สิบหก นะครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการรบที่คาบสมุทรบาตานนั้นนะครับหากผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากคุณผู้ชมร่วมกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่โดยเรามีวิดีโอน่าสนใจมากมายนะครับสามารถเลือกชมกันได้ที่ end screen ท้ายคลิปสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ